ข่าวดีสำหรับเซิร์ฟเวอร์ ห้า นะคะ วิชามอระบำเทียนหลัวนะคะ จะจำหน่ายในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้นะคะ เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ ห้า คิวรินเท่านั้นนะคะ ซึ่งระบำเทียนหลัวของเรานะคะ จะเป็นหนามคู่สายภายนอกนะคะ ในราคา สามร้อย บาทนะคะ ในหนึ่งเซตวิชานะคะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด แปด skill นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าวิชานี้นะคะ มีความพริ้วไหวนะคะ ตามภาษาหนามคู่คือหนามคู่เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้าง เอ่อ มีความพริ้วนะคะ มันจะเป็น skill สวยๆ คือถ้าเกิดว่าเป็น skill ที่ประมาณว่าถ้าเราใช้ตัวผู้หญิงอ่ะ มันจะดูไม่แปลก แต่พอเปลี่ยนเป็นใช้ตัวผู้ชายปุ๊บ มันจะดูแปลกขึ้นทันที <laughs> อ่า สำหรับใครที่สงสัยนะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานเนี่ยจะอัปเดตบาง skill ให้ได้เห็นผ่านโซเชียลมีเดียกันนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่า skill มันสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น skill ปกติหรือว่า skill ulti แล้วก็ที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว skill เนี่ยจะเน้นไปทางควบคุมซะส่วนใหญ่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายไม่ได้ตั้งการ์ดเนี่ยเรียกได้ว่า เอ่อ เสร็จง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแพ็กเกจนี้ เอ่อ skill นี้ราคา สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นหนามคู่สายภายนอกระบำเทียนหลัวนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจะมีแจ้งในส่วนของทั้งตัว skill แล้วก็ราคาไว้ให้ทราบพร้อมถึงกับวันจัดจำหน่ายด้วยเนาะ เซิร์ฟเวอร์ ห้า เท่านั้นนะคะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ